สวีดัสสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับกับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับวันนี้ครับผมขออนุญาตพามาชมกันนิดนึงเป็นโต๊ะบัญชีหน้าโค้งนะครับไม้สักแล้วที่สำคัญเลยคุณลูกค้าต้องเน้นย้ำก่อนว่าตัวนี้เป็นไม้สักอายุเยอะนะครับคุณลูกค้าสังเกตดูจากสีนะครับได้เลยอันนี้เป็นสีธรรมชาติของไม้เลยนะครับเป็นโต๊ะบัญชีหน้าโค้งครับนี่ครับ หน้าเห็นไหมครับ curve โค้งนะครับสวยมากๆเลยมาพร้อมกับลิ้นชักเก็บของนะครับเยอะมากๆด้านด้านขวาสุดสามนะครับกลางหนึ่งเป็นสี่ริมซ้ายอีกเป็นห้าแล้วก็พร้อมกับบานเปิดอีกนะครับตามที่เห็นเลยครับคุณลูกค้าเปิดราคากันไปก่อนเลยครับสะใจกันหน่อยนะฮะไซส์ใหญ่แบบนี้คุณลูกค้าลองหาดูได้เลยราคานี้ไม่มีแน่นอนราคาตัวนี้เริ่มต้นนะครับหน้าโค้งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ เดี๋ยวคุณลูกค้าฟังราคาไปแล้วเฮ้ยน้องทำไมมันแพงจังอ่ะเดี๋ยวรอรอฟังขนาดก่อนครับพี่ใจเย็นๆนะฮะแล้วไม้แก่แบบนี้ขนาดใหญ่ๆแบบนี้ผมว่าราคานี้หาน้อยมากนะครับไม่ค่อยมีใหญ่ไม่ใหญ่คุณลูกค้าดูเลยหน้าโค้งลึกนะครับถึงหลังหน้าถึงหลังลึกตรงโค้งถึงข้างหลังเลยแปดสิบหกเซนติเมตรยาวซ้ายไปขวารวมอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบเซนสูงอยู่ที่แปดสิบเซนครับ ใหญ่นะครับคุณลูกค้าตัวนี้ฮะถ้าไม่ใหญ่หรือว่าเล็กไปยังไงสั่งทำได้หรือว่าคุณลูกค้าบางท่านนึกภาพไม่ออกลองเอาตลับเมตรที่บ้านลองดึงดูเลยยาวเมตรห้าลึกแปดสิบหกเซนสูงแปดสิบเซนไม้สัก อายุเยอะๆแก่ๆแบบนี้ครับคุณลูกค้าดูฮะราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแพงเหรอครับคุณลูกค้าผมว่าสมราคานะแล้วก็ดูคุณภาพงานก่อนนะฮะแล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นอัปเกรดครับคุณลูกค้าต้องบอกเป็นรุ่นอัปเกรดเลยนะครับอัปเกรดมาใหม่ต่างจากเดิมยังไงรุ่นเก่าครับคุณลูกค้าไม่มีที่พักเท้าในให้เราใส่ให้ด้วยราคาเท่าเดิมคุณลูกค้าลิ้นชักเดิมอันบนเล็กอันบนเล็กเท่ากับตัวนี้เลยผมไปแก้ให้ใหม่เป็นใหญ่ๆเท่ากันหมดใหญ่ๆเท่ากันหมดราคาเดิมครับคุณลูกค้าครับ ใครที่กำลังมองหาโต๊ะบัญชีนะครับไซส์ทำงานเลยนะครับแบบว่าโออาหน่อยครับคุณลูกค้าอลังการนิดนึงนะครับใหญ่ๆแบบนี้เหมาะมากแล้วก็เรียบทำความสะอาดง่ายสวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดคุณลูกค้าตัวนี้ ผมแนะนำเลยแต่แอบกระซิบกันนิดนึงคุณลูกค้าตัวนี้นะครับ มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับสนใจแล้วก็เตรียมจะวางมัดจำเรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าท่านใดสนใจยังไงก็ไม่ต้องเสียใจไปครับสั่งทำได้ครับคุณลูกค้า inbox สอบถามเข้ามาได้เลยนะฮะถ้าถ้าใดสนใจนะครับเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีครับคุณลูกค้าครับเพราะว่าราคาไม่แพงครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นไซส์นี้นะครับขนาดประมาณนี้ detail ประมาณนี้ สองหมื่น ขึ้นครับคุณลูกค้าครับ แล้วก็มีอีกนิดนึงคุณลูกค้าถ้าเป็นหน้าเหลี่ยมนี่ครับผมให้ดูนิดนึงด้านในนะครับหน้าสี่เหลี่ยมตรงประหยัดไปอีก หนึ่งพัน บาทครับคุณลูกค้าคือหน้าตรงๆแบบนี้เลยตรงๆเลยนะฮะไม่โค้งนะครับประหยัดไป หนึ่งพัน บาทก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับถูกลงไปอีกแต่ผมแนะนำรุ่นนี้สวยครับหน้า curve โค้ง ได้ฮวงจุ้ยด้วยครับสำหรับท่านใดที่เขาเรียกว่าเล่นในเรื่องของฮวงจุ้ยด้วยนะครับนิยมก็จัดเลยครับตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต detail นะครับนี่ครับซ้ายแล้วคุณลูกค้าดูสังเกตได้ว่ากุญแจผมสั่งช่างติดทุกดอกฮะไม่ต้องกลัวเลยโต๊ะบัญชีนะครับเราต้องเก็บเราต้องล็อกได้ทุกชิ้นครับทุกดอกทุกช่องนี่ครับผมใส่ให้ทุกทุกรุ่นทุกช่องเลย ไม้แท้ครับไม่ต้องกลัวนะครับซื้อกับผมไม่ต้องกลัวเลยครับคุณลูกค้าปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาชื่อนี้การันตีฮะเปิดมา ยี่สิบ กว่าปีคุณลูกค้าครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับมีปัญหาอะไรแวะเข้ามาหามาดูมาคุยกันได้เลยครับคุณลูกค้าไม่ต้องซีเรียสแล้วก็เนี่ยฮะที่ผมแนะนำที่ผมเอ่ยไปด้านในปกติผมไม่ได้ทำนะเป็นปล่อยโล่งหมดเลยรุ่นใหม่อัปเกรดครับคุณลูกค้ามีที่พักเท้าให้ด้วยราคาเดิมมีเพิ่มให้เติมให้แต่ราคาเดิมครับคุณลูกค้านี่ด้านบนครับเปิดมานะครับเป็นที่จัดสำหรับท่านใดที่ไปทำโต๊ะบัญชีครับก็เก็บบิลเก็บของเก็บอุปกรณ์นะครับได้หมดเลยนะครับตรงกลางลิ้นชักยาวนิดนึงแล้วก็ซ้ายมาก็ยังเก็บได้อีกคุณลูกค้าโอ้โทษทีครับตัวนี้ล็อกอยู่เปิดมาเนี่ยฮะ ไม้แท้คุณลูกค้าไม่มีไม้อัดปนนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับเปิดมาด้านในดูครับคุณลูกค้าดูคุณภาพครับนิดนึงนะฮะตรงนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าขี้เลื่อยฝุ่นนะครับช่างผมเจาะในเรื่องของกุญแจแล้วก็มือจับไม่ได้ปัดออกโทษทีครับคุณลูกค้าครับด้านในประมาณนี้เลยเรียวๆแบบนี้เลยฮะถ่ายกันสดๆให้เห็นไปเลย นี่ครับบานปิดเปิดไปแล้วก็ด้านล่างเป็นบัวทึบเต็ม นะครับ สวยคุณลูกค้าตัวนี้ไม่ควรพลาด ท่านใดเขาเรียกว่าที่กำลังมองหานะครับโต๊ะบัญชีสักหนึ่งตัวผมว่าตัวนี้เป็นเป็นอีกหนึ่งโจทย์อีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับที่ไม่ควรพลาดเลยยังไงไม่ต้องรีบด่วนตัดสินใจคุณลูกค้าครับว่างๆผ่านไปผ่านมาอยุธยามาได้เลยครับคุณลูกค้ามาเที่ยวไหว้พระนะครับมาหาอะไรทานอร่อยๆก๋วยเตี๋ยวเรือโรตีสายไหมนะครับอยุธยาขึ้นชื่อเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมขากลับแวะมาเลยครับปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับผมมาชมสินค้ามาชมงานตัวจริงก่อนครับคุณลูกค้าแล้วคุณลูกค้าเขาตัดสินใจซื้อนะครับเพราะว่างานไม้อยากจะให้คุณลูกค้าทุกท่านนะครับมาดูเนี่ยครับดูฮะมาดูงานไม้ตัวจริงก่อนนะครับ ว่ามันเป็นแบบใดนะฮะแล้วค่อยตัดสินใจกันคุณลูกค้าไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับท่านใดสนใจฝากด้วยครับติดต่อสอบถามมาได้เลยครับผมปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าครับ ให้มาชมให้มาดูนะฮะประมาณนี้เลยท่านใดสนใจครับอย่าอย่าลืมนะครับฝากประชาสัมพันธ์ให้ด้วยครับเป็นประชาสัมพันธ์ให้เราด้วยเพื่อนป้าพี่ป้าน้าอานะครับคนรู้จักใครต้องการไม้สักไม้จริงคุณลูกค้าแนะนำมาเลยปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาครับ เราดูแลแล้วก็มีบริการหลังการขายให้นะครับบริการจะส่งให้ด้วยนะครับก็ยังไงทักมาสอบถามมาคุยกันได้เลยครับคุณลูกค้า วันนี้ก็ประมาณนี้ครับคุณลูกค้าครับยังไงก็ต้องขอตัวลาท่านไปก่อนเลยกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับก่อนจากกันไปเช่นเคยขอท่านมีความสุขครับผมร่างกายแข็งแรงที่สำคัญเลยร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ